ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้นำสารตัวเช็คซ่อม ตู้เย็น No Frost 2ประตูนะครับ SAMSUNG มีปัญหา ลุงเขาถอดไว้นานนะ SAMSUNG No Frost 2ประตูรุ่นนี้นะครับ RT37 SD1 10.7Q นะครับ ไม่ได้ใช้นาน เดี๋ยวเสียบดูก่อนไม่เย็นนะ
อาการมันเป็นอะไรยังไงไม่รู้อะ
ครับเดี๋ยวช่างดูกัน เสียบปลั๊กครับ คอมทำงาน คอมเพรสเซอร์เบอร์นี้นะครับ SD162Q L1 UA นะครับ ก็ร้อนอยู่นะ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่ารุ่นนี้ กล่องอยู่นี่นะครับ เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวดูกันพัดลมหมุนไหมอะไรไหม คอมทำงานข้างตู้ก็อุ่นๆอยู่ ร้อนอยู่นะ โอเค
มันมีน้ำเยอะนะมันก็เลยแข็ง
สวิตช์ ไฟติดนะข้างใน กดสวิตช์ พัดลมหมุนนะ ประตูมันไม่ดูดหรือเปล่า
อันที่แรกมันอย่างว่า ต้มน้ำมันเอานี่ก็ใช้มันกับทานเย็น
มันต้มน้ำห้อม
ฮะ
มันต้มน้ำฮอนเสร็จแล้วมันฟาวจะให้มันเย็นมันเลยเอาไปใส่ช่องฟรีซ ไปใส่ตู้เย็นตู้เย็นก็เลย
อ๋อ
เนาะ
นอกไปเลยมันก็เลยไปเย็นไปเลยก็สั่น
เหรอ
โอ้ยลุงนี่แก้วแม่แตกว่ะ
มีประตูตัวนี้อ้านะ ต้อง
แก้วแตก
ตั้งขาหน้าขึ้นหน่อยเดี๋ยวจับกระแสแอมป์ 0.85 นะครับจากกระแสตัวนี้ แกะแผงยังมาแล้ว ทำงานอยู่นะ นี่ต้องแกะดูตรง ไอตัว PTC ด้วยนะครับตอนนี้ มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กกันตอนนี้อยู่ที่ 0.78 แล้วนะครับกระแส ถอดปลั๊กกัน จะแกะดูตรง PTC นะบางที เย็นแป๊บเดียวแล้วไม่เย็นหรือเปล่า
ร้อน เป็นยานอนหลับอีบันดู
ทำไม
ก็ไปนอนแล้วเนาะก็ต้องมานอนอีกรอบ
PTC นี่นะครับ แคปก็นี่
ปวดคอพรุ่งนี้ฉันจะต้องโทรถามนี่ไหมลุง
พารามิเตอร์วัด capacitor นะครับ ตัวนี้ 5 ไมโคร
ถามอะไร
ไอ้นั่นอะ ที่กรมอะ
กรมเขาจะมาถามตัวเองทำไม
เรื่องย้าย
เขาไม่โทร
ไม่ใช่เราจะโทรถามเขาไง
ตัวนี้เหลือ 1 จุดอันนี้เอง
อ๋อโทรไปเช็คได้โทรไปเช็คที่งานงานจอเลยว่ามันถึงไหนแล้ว
1 จุด ตัวนี้เป็น cap start นะเนี่ย
อู้ลืมว่าเอาใบรถลูกลงมาแล้วเนี่ย
ไปเอามา
1.44 นะครับ
มาดูดิ
ตัวนี้เสียด้วย5ไมโครเหลือ1ไมโครกว่าๆเอง แล้วก็ PTC เดี๋ยววัด
มันอยู่ในแฟ้มวันที่ไปมอบตัวน่ะ โอ้เราก็มุกว่าจะเอาอย่างเดียวลืมดูว่าเลิกเข้า7 โมงออกทุ่ม
31
จะไปจัดการตั้งแต่วัน
PTC ก็โอเคนะครับ
ว่างนี้ได้ ตอบพรุ่งนี้ไปคนละที่แล้วมันตอบกันลำบาก
ก็น่าจะเสียที่ capacitor นะครับ
ชนแก้ว
ตัวนี้คอม start cap run เนี่ย ต้องดูที่วงจรนะเดี๋ยว PTC Start PCT Overload Protector Relay โอเคแคปรันมีปัญหา โอเคใส่กลับแล้ว
อ๋อมันมีสาขาที่วิ่ง
อืมมีหลายอันอ่ะ
เขียนว่า
เราต้องเช็คฟิวส์ฮีเตอร์ส้ม สีส้มเป็น เทอร์โมฟิวส์กับฮีเตอร์สีแดงส้มแดง ต่อกับ N สีส้มนะต้องวัดสีส้ม ตัวนี้ ก็วัดสีส้มนะฮะตั้งวัดโอห์มนะครับสีส้มกับปลั๊กข้างใดข้างหนึ่ง เป็น N นะครับ380โอห์มนะครับ55โอห์ม วัดอีกข้างหนึ่ง ขึ้นตัวนี้แหละ ตัวในโอห์มต่ำฝั่งนั้นนะครับ ตั้งโหมดโอห์มก็ได้ โหมดโอห์มไม่ขึ้นอีก ต้องตั้งโหมด K นะครับ ขึ้นอยู่ เป็นการเช็คเทอร์โมฟิลกับ
อ๋อพอดีอันอย่างก็ มูโทรหาไงที่ว่าซ่อมแอร์ห้องง่ายมันเป็นอ่ะเดี๋ยวคุยกับอิว เราคุยกับ
อืมพูดกับช่าง
แมวเลยแล้วกัน อ่ะแมว
เข้าไปตรงใหม่นะครับ 5 ไมโครนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ใส่เข้าไปครับ ย้ำนะครับครีมย้ำ
ฝากข้อความ
นะที่จะออกไปข้างเส้นด้านหลังของโรงเรียนใช่ไหม
เสียบปลั๊กครับ
อ๋อมีวิ่งเท่าไหร่ครับเดือนละเท่าไหร่
ก็ใกล้ๆตรงนี้เลย
โอ้ใกล้ๆนี้ก็1,500เหรอ
ปลั๊กมันหลวม
ก็ใช่อะคลองเปรมยังไกลกว่าโรงเรียนอีกอ่ะอันนี้บ้านผมอยู่ตรงนี้เองใกล้เอง
เลยออกไป
ประมาณ
7 กิโลเอง
7 กิโลเอง
เกิน5แอมป์ 5-6 แอมป์นะครับ อยู่1แอมป์นะครับตอนนี้ สักพักก็จะลดลงนะครับ
ใช่ พอไปรับคนอื่นเสร็จแล้วก็มารับนี่นะก็คือประมาณนั้นเนาะ 700-800
โอเค 0.7 นะครับ 0.69 นะครับก็จะประหยัดไฟนะครับ
ใช่ใช่
แคปรันนะครับ
เพราะผมมหนึ่งครับมหนึ่ง
0.67
ก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้ต้องหนุนขานะครับ
เอา
ฮะ เออ
นี่มันไปอยู่อ่ะเถอะ มันแยงออก
มันแดงออกครับ
ฮะ
หรือว่าเขาจะสูง
อันนี้ต้องหนุนอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้ประตูมันสนิทนะครับนี่นะ
อืมมันย้างมันคงเสื่อมอ่ะ
มันเสียง่ายทุกอย่างเลยนี่
เรา
มันว่าบ่
มัน
เออ
จะไปเถียงช่างเพื่อน
ยัง ไม่มีความเย็นครับ
เออมันเลยยัง
รอให้เย็นสูญญากาศก่อน
รอช่างมันมากันเอากินสักแก้วรอกัน
โอเค น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่าฮีเตอร์ก็ดีอะไรดีพัดลมหมุนนะครับ ของเข้าไปล้างให้เย็นก่อนยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ